ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ในวันนี้เราจะดำเนินการเอาเชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือว่าราเขียวไปใช้ในการพ่นรดราดทางดินให้แก่ต้นทุเรียน ทีนี้มันจะมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งว่าก่อนที่เราจะนำเชื้อไตรโคเดอร์มาที่เราทำการขยายแล้วนี่ไปใช้ เราจะมีการขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มานี้ให้เขามีประชากรเพิ่มขึ้นมากอีก ก่อนที่เราจะนำไปใช้ วิธีการก็คือหนึ่งเราก็จะเอาเชื้อสามถุงนี้ใส่ลงไป ในถังนี้นะครับ เราก็ใส่ลงไปนะครับ เราจะทำการแช่ไว้ประมาณสักหนึ่งคืนนะครับเราถึงจะเอาไปใช้นะครับ วัสดุที่เรานำใส่เนี่ยอันดับแรกก็คือเชื้อราเขียวหรือว่าไตรโคเดอร์มาเราใส่ลงไปสามถุงนะครับในน้ำเปล่าในถังนี้ประมาณยี่สิบลิตรอันดับที่สองเราใส่กากน้ำตาลไปประมาณเท่านี้นะครับเราใส่ลงไปแล้ว อันดับที่สามนี่ก็คือรำอ่อนขนาดประมาณเท่านี้อ่ามาดูใกล้ๆเลยครับ อ่าเราใส่สิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไรนะครับรำอ่อนนี้ถือว่าเป็นอาหารของเชื้อราอย่างดีนะครับเมื่อเราเอามาใส่เอามาผสมกันรวมกันแล้วก็จะทำให้เชื้อราไตรโคเดอร์มานั้น มีอาหารมีเสบียงในการที่เขาจะทำการขยายตัว ในคืนนี้นะครับเราจะทำการมาดูใกล้ๆเลยทีนี้ เราจะทำการ ขยายทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับ หนึ่งคืนผ่านไปนี้ก็จะทำให้เชื้อราเขียวหรือว่าราไตรโคเดอร์มานี่เขาขยายตัวเต็มถังเลยนะครับแล้วตอนเช้าเราถึงกรองเอาน้ำนี้ไปใช้ สำหรับประโยชน์ของเชื้อราเขียวนั้นมีประโยชน์ในแง่ของการ ยับยั้งเชื้อราร้ายไม่ว่าจะเป็นไฟทอปธาราหรือเชื้อราไม่ดีทั้งหลายเนี่ย เชื้อราเขียวนี้เขาจะทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้อาหารที่เราใส่ไปก็จะมีพวกรำแล้วก็กากน้ำตาลเราใส่ไม่มากนะครับเราจะทำการแช่ไว้หนึ่งคืนก่อนพรุ่งนี้เช้าเราค่อยเอาไปใช้ สำหรับอัตราใช้นะครับก็ใช้น้ำ เชื้อราเขียวนี่ใช้ในอัตรามากก็ได้เพราะว่าเขาไม่มีรสเค็มนะครับเขาเป็นเพียงสปอร์สีเขียวๆเหล่านี้นะครับ เวลาเราพ่นไปทางดินพ่นถูกกิ่งถูกต้นถูกใบถูกดอกถูกผลของทุเรียน เขาก็จะทำหน้าที่ในการยับยั้งเชื้อราไปในตัวนั่นเองนะครับ เราจะทำการแช่ทิ้งไว้นะครับ ปกติแล้วเราแช่ไว้ประมาณหนึ่งคืนตอนเช้ามาเราก็เอาไปใช้นะครับนี่คือ รำอ่อนแล้วก็กากน้ำตาลนะครับพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเขาก็จะขยายตัวเต็มที่นะครับ อ่ามันเป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการใช้ไตรโคเดอร์มาถามว่าถ้าไม่ใช้แบบนี้เอาเฉพาะเป็นผงเนี่ยไปใช้พ่นเออเอาไปเอาไปหว่านตามต้นทุเรียนก็ได้เช่นกันเดี๋ยวเขาจะทำหน้าที่ในการ ขยายตัวในดินไปเองแต่นี่ก็คือการแนะนำเทคนิควิธีการหนึ่งที่เราเคยทำมาเป็นประจำซึ่งค่อนข้างที่จะ น่าพอใจนะครับโอเคครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้ สวัสดีครับ